คุณชายชี้ให้ชิม ลิ้มรสความอร่อย ลองแล้วร้านนี้ ชี้ให้ชิม คุณชายชี้ให้ชิม ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู มีทั้งเนื้อตุ๋น มีตับ แล้วก็ มีเนื้อหมูสด นุ่มๆเด้งๆ ก็ใส่เครื่องปรุงไปนะ อร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่าสูตรอยุธยา ถามว่าตั้งอยู่ตรงไหน ทางเข้าทองเอนนะครับ อยู่ซ้ายมือ ก่อนถึงอบต.ทองเอนสังเกตเถอะทางซ้ายมือจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านขายน้ำอยู่ ก็แวะรับประทานกันได้ สามสิบบาท อร่อย คุณชายชิมมาแล้ว ร้านนี้ชี้ให้ชิม